อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะอ่ารายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเราต้องเจอกันทุกวันอยู่แล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะอ่าวันนี้คุณอ๋อมจะพาเด็กๆนั้นเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์นะคะ สิ่งที่เราจะใช้ในการเรียนเรื่องคำศัพท์มีสมุดอ่าให้เด็กๆนำสมุดวิชาภาษาไทยดินสอยางลบไม้บรรทัดให้พร้อมนะคะ และหนังสือพาทีด้วย ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่คำศัพท์บทที่ สิบเอ็ด ตรงอธิบายเพิ่มเติมความหมายนะคะ แล้ววันนี้คุณอ๋อมจะให้ทำอะไร คุณอ๋อมจะให้เด็กๆนั้นจดคำศัพท์ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ใครที่ยังไม่จดคำศัพท์เลยตั้งแต่บทที่ เก้า ที่ สิบ ที่ สิบเอ็ด กรุณาย้อนหลังทำด้วยนะคะ อ่า มันจะมีกลุ่มที่มาโรงเรียน แล้วคุณอ๋อมเอาสมุดมาตรวจ แล้วบางคนยังไม่ได้เขียนคำศัพท์เลยตั้งแต่บทที่เก้านะคะ อันนี้คุณอ๋อมฝากนะคะ คนที่มาโรงเรียนคุณอ๋อมจะให้ส่งสมุด และส่งหนังสือทักษะทุกคน แล้วคุณอ๋อมจะตรวจงานอยู่ตลอดนะคะ อันนี้คุณอ๋อมฝากนะ ให้เด็กๆนั้นเคลียร์ของตัวเองให้เรียบร้อยนะลูก อย่าให้มีงานค้างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดในสมุด ไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาเริ่มมาเลยค่ะ ตั้งแต่บทที่เก้า บางคนมาโรงเรียนไม่ทำอะไรมาเลยก็มี เนื้อคำศัพท์ก็ไม่ทำ แบบฝึกหัดทักษะก็ไม่ทำ อันนี้คุณหนอมฝากนะคะ มันเป็นหน้าที่ของหนูนะ แล้วคุณหนอมมีคะแนนสมุดให้ มีคะแนนหนังสือให้ และคะแนนในหนังสือคุณหนอมให้เป็นบทด้วย อย่างบทที่เก้าวันนี้ใครทำครบคุณหนอมก็ให้คะแนน บทที่สิบอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ อ่า ฝากคุณฝากเด็กๆนะคะ ให้มีความรับผิดชอบนะ อย่าทิ้งหน้าที่ของตัวเอง อย่าทิ้งงานที่คุณครูสั่ง ไม่ว่าจะเป็นรายวิชาใดก็ตามนะคะ ยิ่งรายวิชาภาษาไทยหน่วยกิตยิ่งเยอะกว่าทุกรายวิชานะคะ ภาษาไทยกับคณิตศาสตร์หน่วยกิตเยอะนะคะ ฝากนะคะ ย้ำด้วย อ่า อย่าว่าคุณหนอมบ่น บ่น เพราะว่าเด็กๆไม่ทำ ถ้าเด็กๆทำคุณหนอมคงไม่บ่น ถูกต้องไหมคะ อ่า ทีนี้วันนี้คุณหนอมจะพาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ คุณหนอมบอกไปแล้ว ให้เด็กๆนั้นเตรียมสมุด ดินสอยางลบไม้บรรทัดให้เรียบร้อย เพื่อที่เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทที่ สิบเอ็ด นะคะ บทที่ สิบเอ็ด เราก็ทำไปแล้ว การเขียนจดหมายเราก็เขียนแล้วนะคะ ส่วนวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือคำศัพท์ แล้วคำศัพท์เวลาทำให้เด็กๆจำด้วยว่า เวลาเด็กๆจดลงไปในสมุดเด็กๆจำให้ด้วย จำให้ได้ด้วยว่าคำศัพท์นั้นหมายถึงอะไร ทำไมต้องจำ จำเพื่อที่จะใช้ในการทดสอบ เพราะว่าในการสอบนั้นเขาก็จะมีคำศัพท์ มีอ่านจับใจความ แล้วก็มีหลักการใช้ภาษาไทย อันนี้คุณหนอมเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วในแต่ละบทก็จะมีคำศัพท์ด้วยมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคุณครูผู้สอนที่จะลงไป ฉะนั้นมันจะมากหรือมันจะน้อย แต่เด็กๆก็ต้องจำเพื่อที่เด็กๆจะได้นำไปใช้ให้ได้นะคะ อันนี้คือฝากนะ ทีนี้ในวันนี้บอกคุณหนอมบอกแล้วว่าจะพาเขียนคำศัพท์ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆเอาสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยอ่ะสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมคะ วันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน เขียนลงไปค่ะ ให้เด็กๆเขียนลงไปวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยพศสองพันห้าร้อย อะไรคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่าเขียนลงไปวันจันทร์ อ่าทำไมคุณหนอมเปลี่ยนภาษาแล้วทำไมไม่เปลี่ยนให้คุณหนอมล่ะลูก อ่ะวันจันทร์เขียนลงไปค่ะวันจันทร์ ที่ ยี่สิบเก้าเขียนเป็นเลขไทยเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดฝึกคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ บางคนไม่เต็มบรรทัดมาเลยคิดว่าคุณหนอมจะไม่ดูไม่ตรวจใช่ไหมคุณหนอมตรวจค่ะ เปิดโรงเรียนมาใครที่มาโรงเรียนเจอคุณหนอมตรวจแน่ๆค่ะ อ่าพศ เขียนลงไปค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า ขึ้นต่อไปบรรทัดต่อไป กลางหน้ากระดาษว่าคำศัพท์ อ่าคำศัพท์ คำศัพท์บท คำศัพท์บทที่ สิบเอ็ด คำศัพท์บทที่สิบเอ็ด เรื่อง ส่งข่าวเล่าเรื่องเขียนไปค่ะ ส่งข่าว เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง เดี๋ยวเขียนลงไปค่ะขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะเวลาทำงานทำงานให้เป็นระเบียบฝึกตัวเองคุณอาจจะเน้นย้ำเรื่องการขีดเส้นใต้อยู่ตลอดเวลาเลยบางคนทำดีมาก บางคนเส้นใต้ก็ไม่ขีดเขียนตัวหนังสือก็ไม่เต็มบรรทัดมีทุกรูปแบบเลยที่คุณหอมเจอนะคะยิ่งไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนยิ่งทำไปทั่วเลยนะคะ บางคนทำให้แล้วแล้วเสร็จแค่นั้นก็มีอ่าขีดเส้นใต้แบบนี้ อ่าต่อไปพอขีดเส้นใต้ต่อไปค่ะข้อที่หนึ่ง เราจะมาที่ข้อที่หนึ่งแล้วค่ะ มาข้อที่หนึ่ง นี่ค่ะหนึ่งจุด เป็นบรรทัดนะคะข้อที่หนึ่ง กาละเทศะเขียนลงไปค่ะกาละเทศะ หมายถึง เวลา และ สถานที่ เวลาและสถานที่ อ่า ความ ควรไม่ควรเขียนลงไปค่ะ ความ ควร ไม่ควร เราก็มองไม่เห็น ต่อไป ข้อที่สองลูก ขีดเส้นใต้กาลเทศะด้วยนะลูกข้อที่สองขึ้นแท่น เขียนลงไปค่ะขึ้นแท่น หมายถึง ขึ้นแท่นหมายถึงศัพท์ทางกีฬาหมายถึงชัยชนะ ศัพท์ ทาง กีฬา หมายถึง ชัยชนะ อ่าเขียนลงไปลูก อันนี้คือข้อที่สองต่อไปข้อที่สามค่ะลูก ข้อที่สามขโมงขโมง หมายถึง หมายถึงพุ่งออกมาพร้อมกันมากมาก พุ่งออกมา พร้อมกัน พุ่งออกมาพร้อมกันมากมาก อ่าต่อไปข้อที่สี่ อ่าต่อไปข้อที่สี่ ค็อกเทล อ่าค็อกเทล หมายถึง งานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหารงานเลี้ยง งานเลี้ยง แบบหนึ่ง ที่ไม่ นั่ง โต๊ะ ที่ไม่นั่งโต๊ะ กินอาหาร ต่อไปข้อที่ห้าโต๊ะจีน คุณหนอมย่อให้นะคะเด็กๆไม่ต้องงงนะ โต๊ะจีนหมายถึง โต๊ะจีนหมายถึงงานเลี้ยงแบบหนึ่ง การกินเลี้ยงแบบจีนเป็นโต๊ะกลม การกิน เลี้ยง แบบจีน เป็น โต๊ะ เป็นโต๊ะ กลม สิบ ถึง สิบสอง ที่นั่ง ไปข้อที่หก โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเดี๋ยวเขียนลงไปลูก โทรศัพท์มือถือเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเน้นนะ ฝึกเขียนบ่อยๆจะได้เขียนตัวหนังสือสวยๆนะคะ อ่าหมายถึง โทรศัพท์เคลื่อนที่ โทรศัพท์ เคลื่อนที่ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดบริกร บริกรหมายถึง ผู้ให้บริการแก่ลูกค้า ผู้ให้ บริการ แก่ลูกค้า ผู้ให้บริการแก่ลูกค้า ต่อไปข้อที่แปด คำว่าผวน หมายถึง ผวนหมายถึง หวน กลับ เช่น คำผวน แค่นี้ค่ะ เด็กๆขีดเส้นใต้ด้วยนะลูก เด็กๆขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ให้สวยงาม ขีดเส้นใต้ให้เป็นระเบียบ ขีดเส้นใต้คำนี่ลูกคำศัพท์เนี่ยทำไมถึงขีดเส้นใต้คำศัพท์มันเป็นการเน้นคำเด็กๆจะได้จำได้ว่าเออข้อที่หนึ่งคำศัพท์นี่คือคำว่ากาลเทศะ ข้อที่สองคือคำว่าขึ้นแท่น ข้อที่สามคือคำว่าขโมง ข้อที่สี่คือคำว่าค็อกเทล ข้อที่ห้าคำว่าโต๊ะจีน ข้อที่หกคือมือถือโทรศัพท์มือถือนะคะ ข้อที่เจ็ดคือคำว่าบริกร ข้อที่แปดคือคำว่าผวน เด็กๆก็สามารถจำคำศัพท์พวกนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นการเน้นคำ การขีดเส้นใต้คือการเน้นคำนะคะ เน้นให้เด็กๆจำความหมายของคำศัพท์ กาลเทศะคืออะไร ขึ้นแท่นคืออะไร ขโมงคืออะไรนะคะ บริกรนี่คืออะไร ผวนคืออะไร เด็กๆก็สามารถจดจำได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ สามารถย่อคำได้เหมือนที่คุณหนอมเขียน พาเขียนนะลูกนะ หรือว่าใครจะเขียนมาทั้งหมดก็ไม่ผิดไม่ว่ากันนะคะอ่าเด็กๆขีดเส้นใต้แบบนี้ทำเหมือนที่ที่คุณหนอมพาทำนะคะ อันนี้เป็นการ พาเขียนคำศัพท์นะลูกนะ ต่อไป เสร็จจากข้อที่แปดแล้ว ต่อไปเราไปที่ข้อที่เก้านะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า บทนี้มีสิบห้าคำนะคะ อ่าไม่ยากนะ อ่า ทีนี้คุณอ๋อม ขออนุญาตไปหน้าต่อไปนะคะ อ่าเด็กๆอย่าลืม เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ขีดเส้นใต้ให้สวยงามนะคะอ่าต่อไปคุณอ๋อมจะขึ้นข้อที่เก้านะคะ อ่าต่อไปข้อที่เก้าเด็กเขียนลงไปเลยลูกเลขเก้า ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าพิธีรีตอง พิธีรีตองหมายถึง อ่าหมายถึง งาน พิธี งานพิธีตาม ธรรมเนียม ประเพณี งานพิธี ตามประเพณี ต่อไปข้อที่สิบ แยม แยม หมายถึง แยม หมายถึง อาหารมีรสชาติหวาน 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 ทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาล ทำโดย เคี่ยว ผลไม้ กับ น้ำตาล ทำโดยเคี่ยวผลไม้ กับน้ำตาลจนข้น ต่อไปข้อที่สิบเอ็ด เนย หมายถึง เนย หมายถึง ไขมันหรือน้ำมันที่ทำจาก น้ำนมสัตว์ ไขมัน หรือ น้ำมัน ไขมันหรือน้ำมัน ที่ทำ จาก น้ำนม สัตว์ ต่อไปข้อที่สิบสอง สังวร สังวร หมายถึง สังวร หมายถึง ระมัดระวังให้มาก ระมัดระวัง ให้มาก ระมัดระวังให้มาก ต่อไป สิบสาม เสิร์ฟ หมายถึง เสิร์ฟ หมายถึง ยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการ ยกอาหาร หรือ เครื่องดื่ม มา เครื่องดื่มมาบริการ ต่อไปข้อที่สิบสี่ อาหารแบบบุฟเฟ่ อาหารแบบ บุฟเฟ่ หมายถึง อาหารและเครื่องดื่มที่จัดไว้ให้บริการตนเอง อาหาร และเครื่องดื่ม ที่ จัดไว้ ให้ บริการ ตนเอง ต่อไป ข้อที่สิบห้า แห่กึ๋น อ้าว หมายถึง หมายถึงชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่ง ชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่ง ใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมัน ใช้เนื้อกุ้ง ผสมแป้งมัน ใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมันและเครื่องปรุงรส และเครื่องปรุงรสบกบด บด หรือโขลก บดหรือโขลก จนเหนียวแล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ บดหรือโขลกจนเหนียว อ่า อันนี้ค่ะ อันนี้คือคำศัพท์นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ขีดเส้นใต้นะลูกนะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะลูกนะ เวลาทำงานเราต้องทำให้เป็นระเบียบลูกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนให้คนอื่นเขาอ่านออก ไม่ใช่เขียนอ่านออกอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าเขียนแล้วตนเองอ่านไม่ออกก็มี อย่าเป็นแบบนี้ เขียนให้ครบคำ อย่าตู่คำขึ้นมา อย่าเพิ่มคำนะคะ อย่าลดคำ ไม่งั้นมันก็จะไม่มีความหมาย อันนี้ค่ะ นี่คือเสร็จคำศัพท์แล้วนะคะอันนี้ให้เด็กๆนั้นได้ทำนะลูกนะ เด็กๆนั้นตั้งใจเขียนคำศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนคำศัพท์เสร็จเรียบเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ ดูแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะนะคะ คุณหนอมฝากนะ ดูหนังดูในแบบฝึกหัดทักษะว่าตัวเองทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยัง บทที่เก้า บทที่สิบ อ่า แล้วคุณหนอมจะพาขึ้นบทที่สิบสองด้วยนะ เด็กๆตั้งใจนะคะ อ่า วันนี้คุณหนอมพอแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆนั้นได้เขียนคำศัพท์ให้เรียบร้อย ทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะ เด็กๆอย่าลืมเด้อ เขียนคำศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะลูก อ่า วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ